งานนี้ครับ ลุงหยก ลากบอสกังหันนะฮะ โอ้โห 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 อือหือ
โอ้หมดหลอดยึดลูก โอ้โหพอแล
หุย้
ว
หุยหมดแล้วเนี่ยถึงสปูแล้วเนี่ยพี่หยกหมดแล้วนะ
เออดิปูนตื้นอ่ะ
หมดแล้วนะ หมดหลอดแล้วนะ หมดหลอดนะครับงานนี้จะยังไง
เรียกปูนตื้นด้วย
จะแบบไหน
มา
พี่หยกผมว่าต้องเดินตามละมั้ง
ตามไม่ได้ดิแจ๊คตามต้องออกเนี้ยต้องดึงแม่งกลับมา
ลาดบอสครับตอนนี้
เฮ้ยโอ้โหแจ๊คหมดแล้ว
นู่นปลาอยู่นู่นเห็นไหมนู่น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  นู่นปลาอยู่กลางน้ำฝั่งนู้นนู่น เอาละครับลาดบอส
Test fenwick เลย
เคนอีกครับเคนอีกงานนี้ เบรกเอาความบึกมาใช้ก็โหยพี่หนักอีก <laughs> ลาดบอสครับ
โอ้โหเฮียโดโอ้โหลืมไปสปูนตื้นด้วยไมโครไฟ
เมื่อกี้เราเห็น <laughs> สปูนกันเลยทีเดียว
เฮ้ยมีสิทธิ์ ถ้ามันไม่พันอะไรนะถ้าดึงออกมาตรงๆนี้ได้ อุ้ยข้างเสานี้ โอกาส ได้ตัวมีอยู่ หมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้ว มันหมดแล้ว มันหมดแล้ว โอ้มันหมดแล้ว ขอให้ออกมาเถอะ ขอให้ออกมาออกมา จังหวะนี้เนาะ
จังหวะนี้แหละจังหวะลอดออกมาเนี่ย
คือถ้า ไอ้เหี้ยแล้วอยากจะบอกเลยว่า ใช้ไมโครจิก แล้วได้ปลาครั้งแรก
<laughs> จิกลิกจิกลิก
ไมโครจิกเล็กอันนี้ที่จำได้ที่เก็บได้ที่ สนิทอ่ะ
อ่า จิกลิกจิกลิก
โอ้ยพลังมันอาจจะกลับขึ้นมา เฮ้ยเอา
ครึ่งหลอดยัง
เลยแล้วเลยแล้วไปแล้วเนี่ย ออกแล้ว
มีเช็คน้ำด้วย
ออกยังออกยังวะ มาดิ
ผมสองสองอีกแล้วพี่
ออกออกออก
อุ้ยออกด้วย
ออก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  เฮ้ยเอาแล้วเดี๋ยว ได้วะ
ได้วะ
ขอจบด้วยตัวเองนะ ไม่ต้องช้อนอีกช้อนนึง ขอจบด้วยตัวเองนะ ตี ไมโครจิกลิกบอกแล้ว ดูซ้าย
ไซบอสฮะไซบอสเต็มหวิง
ดูซ้าย ดูซ้ายดูซ้ายดูซ้าย
เต็มปากไหมครับ
ดู
โอ้ นี่เหยื่อหลุดพอดีนะฮะเนี่ย
นี่ใต้คาง
โอ้จิกเล็กจิกเล็ก
จิกกริกครับผม สปอนเซอร์เข้าแล้วจิกกริก ขอรูปนิ่งหน่อยนะ
ได้มาเถอะ
เฉียดลี่
วางมือนะพี่นะ
ใช่เดี๋ยวกูแม่งสะบัดเหี้ยเข้ามือสัตว์
กูว่าไอ้ตรงเสาเนี้ยแม่งมีแต่ไซส์นี้ทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ย
ใช่
ไซส์ดูดเนี่ย
โอ้ย
มาครับ ดันหัวมันออกมาพี่ ไม่ใช่เอาไอ้ตัวเนี้ยหลบเข้าไป แล้วดึงหัวมันออกมา หนึ่งสอง ขออีกรูปหนึ่ง หนึ่งสอง รูปนะขออีกนิด หนึ่งสองไม่เห็นขาไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
โอเค